ต่อไปเป็นการ ร้องเพลงสวัสดีนานาชาติ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อ้าวสามสี่ไป สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี แบบไทย สวัสดีค่ะ แบบไทย สวัสดีค่ะ แบบฝรั่ง Hello แบบฝรั่ง Hello แบบจีน 你好 แบบจีน 你好 แบบอินเดีย นมัสเต แบบอินเดีย นมัสเต แบบเกาหลี 안녕하세요 อาหาหน้ามา bye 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 ติดตามได้ในช่องห้องเรียนภาษาไทยครูมายเดียร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ พวกเราป .หนึ่ง โรงเรียนอะไรคะ ไว้ของมอประชาสามัคคีจังหวัดอะไรลูก จังหวัดราชบุรี อ่า บ๊ายบาย